ล่าสุด ธนาธรได้โพสต์ผ่านเพจเฟซบุ๊กธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจว่า ปัญหาที่ใหญ่กว่าการมุ่งกำจัดธนาธรก็คือระบบการเมืองที่กำลังล้มละลาย เมื่อวานนี้มีข่าวกกต.แจ้งความดำเนินคดีอาญากับผมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคดีจากการลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว โดยที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามจากการถือหุ้นวีลัคตามแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คดีนี้แสดงให้เห็นอย่างโจ่งแจ้งว่าระบบการเมืองที่สืบทอดจากการรัฐประหารต้องการกำจัดพวกผมให้สิ้นซากไปจากการเมืองไทย โดยใช้ทุกวิถีทางรวมทั้งใช้กฎหมายและองค์กรอิสระเป็นเครื่องมือ แต่ปัญหาที่สำคัญมากกว่าคดีที่ผมโดนเพิ่มก็คือระบบการเมืองแบบที่เป็นอยู่นี้ล้มละลายไปแล้ว ทั้งในแง่ของความชอบธรรมทางการเมือง ทั้งในแง่การไม่มีประสิทธิภาพในการตอบสนองความต้องการของประชาชน ระบบการเมืองนี้เป็นระบบที่ใช้อำนาจอย่างฉ้อฉล มุ่งกำจัดศัตรูทางการเมือง เพื่อกดทับอำนาจของประชาชนและหาผลประโยชน์ให้พวกพ้องไม่กี่คน ไม่ได้ยึดถือผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นที่ตั้ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดในวันนี้ก็คือ กรณีโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีความสามารถและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการรัฐบาลล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงทั้งยังปล่อยให้พวกพ้องไปแสวงหาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของประชาชน ระบบการเมืองเช่นนี้ไม่ควรดำรงอยู่อีกแล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือรัฐมนตรีบางคนต้องออกไปเท่านั้น แต่เราต้องแก้ไขระบบกฎหมาย ระบบราชการที่รวมศูนย์ศาลกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งองค์กรอิสระสวแต่งตั้ง และรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจคสช.ทั้งหมดด้วย ไม่เช่นนั้นต่อให้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอีกกี่ครั้งประชาชนก็จะยังเจอปัญหาแบบเดิมอีกอยู่ดี สุดวิโรจน์ยัน ห้าสิบห้า สส อดีตอนาคตใหม่ สมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลครบทุกคน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส บัญชีรายชื่อและโฆษกกลุ่ม สส อดีตพรรคอนาคตใหม่ กล่าวว่าในวันที่ สิบสี่ มีนาคม กลุ่มสส ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ จำนวน ห้าสิบห้า คนจะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ที่ศูนย์ประสานงานฝั่งธนบุรี ซึ่งมั่นใจว่าสสทั้ง ห้าสิบห้า คนจะเข้ามาสมัครสมาชิกพรรคครบทุกคน เพราะเชื่อว่าทุกคนยังรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง นายวิโรจน์กล่าวว่าภายหลังจากสมัครสมาชิกพรรคแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประชุมวิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคอย่างเป็นทางการ พร้อมกับแก้ไขข้อบังคับพรรค เพื่อให้การทำงานของพรรคมีโครงสร้างและการดำเนินงานที่ชัดเจน ตอนนี้ทุกคนเหมือนเป็นสสไร้สังกัด แบบคนที่เคยเป็นซามูไรและโรนิน และคิดว่าทุกคนจะยังร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนต่อไป นายวิโรจน์กล่าว ล่าสุดปิยบุตรลั่นหมดเวลาบิ๊กตู่แนะเลิกกลไกสืบทอดอำนาจ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ การลาออกหรือยุบสภายังไม่เพียงพอ ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม ยุบหนึ่ง เลิกหนึ่ง แก้เพื่อจัดการกลไกการสืบทอดอำนาจ โดยระบุว่ารัฐบาลสืบทอดอำนาจจากคอสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต ด้านความชอบธรรม และประสิทธิภาพในด้านความชอบธรรม รัฐบาลชุดนี้มีที่มาจากการสืบทอดอำนาจของคอสช.ตามกลไกของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และยังใช้ทุกวิธีเพื่อรักษาอำนาจและครองอำนาจต่อไป ตั้งแต่รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายปิยบุตรระบุว่า ในด้านประสิทธิภาพรัฐบาลชุดนี้ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาของประเทศได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตหลายเรื่องตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตั้งแต่เศรษฐกิจ ปากท้อง น้ำสะอาด ฝุ่นพิษ การท่องเที่ยว ภัยแล้ง การกราดยิงที่โคราช โควิด สิบเก้า รัฐบาลขาดความชอบธรรม แต่ยังมีฝีมือในการบริหารประเทศก็อาจจะช่วยฟื้นฟูความชอบธรรมกลับมาได้บ้าง รัฐบาลมีความชอบธรรมแต่ไม่มีฝีมือในการบริหารประเทศอย่างน้อย ประชาชนก็ยังให้โอกาส แต่รัฐบาลสืบทอดอำนาจของประยุทธ์ ขาดความชอบธรรมอย่างสิ้นเชิง แล้วยังไม่มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาอีกด้วย ทำให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่าย เริ่มเห็นพ้องต้องกันว่า หมดเวลาประยุทธ์ หรือรัฐบาลชุดนี้หมดบุญแล้ว นายปิยบุตรระบุต่ออีกว่ามีข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากนายกรัฐมนตรีแล้วให้สภาเลือกคนใหม่มาเป็นนายกแทน มีข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ ทั้งสองข้อเรียกร้องนี้ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ด้วยระบบรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นกลไกของการสืบทอดอำนาจ ต่อให้พลเอกประยุทธ์ลาออก สว สองร้อยห้าสิบ คนก็จะมีส่วนเลือกคนแบบเดิมกลับมาเป็นนายกอีก เราก็จะได้คนแบบเดิม รัฐบาลแบบเดิมกลับมาอีก ต่อให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ด้วยระบบการเลือกตั้งแบบนี้เราก็จะได้สหพรรคกลับมา และมีสว สองร้อยห้าสิบ คนเลือกคนแบบเดิมกลับมาเป็นนายกอีก นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าดังนั้น จึงจำเป็นต้องแก้ไขต้นตอของปัญหานั่นคือรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ พรรคอนาคตใหม่ได้เสนอนโยบายหลักเพื่อใช้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสอง นั่นคือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้ง เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเข้ามาแทนที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ พวกเรายังคงเชื่อมั่นว่าแนวทางนี้คือการแสวงหาฉันทามติใหม่ของประเทศร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตามการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องใช้เวลาและมีหลายฝ่ายที่ยังไม่เห็นพ้องด้วย ในขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันเรียกร้องว่าจำเป็นต้องจัดการกลไกการสืบทอดอำนาจ มิเช่นนั้นแล้วการลาออกของพลเอกประยุทธ์หรือการยุบสภาจะไม่ช่วยอะไรเลย กลายเป็นเพียงทางลงทางลอดของประยุทธ์ แล้วเราก็จะได้นายกแบบประยุทธ์ รัฐบาลแบบประยุทธ์ โดยที่ไม่มีชื่อประยุทธ์กลับมาอยู่ดี ผมเสนอให้การรณรงค์ในช่วงเวลานี้นอกจากให้ประยุทธ์ลาออก ให้ประยุทธ์ยุบสภาแล้ว จำเป็นต้องเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร่งด่วน เพื่อยกเลิกกลไกการสืบทอดอำนาจ สามยุบหนึ่งเลิกหนึ่งแก้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยุบสว สองร้อยห้าสิบ คนตามบทเฉพาะกาล ห้า ปีแรก ด้วยการยกเลิกมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยุบศาลรัฐธรรมนูญและตั้งคณะตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นทำหน้าที่เป็นการชั่วคราว ไปพลางก่อน สาม ยุบคณะกรรมการการเลือกตั้งและตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งชั่วคราว ทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งไปพลางๆก่อน นายปิยบุตรระบุ ระบุอีกว่า สี่ เลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อยกเลิกบทบัญญัติรับรองความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของประกาศคำสั่งคสช คำสั่งหัวหน้าคสช ตามมาตรา สี่สิบสี่ และการกระทำที่เกี่ยวเนื่อง ห้า แก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เปลี่ยนแปลงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ง่ายขึ้น เหมือนกับการกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แน่นอนที่สุด การแก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม ยุบ หนึ่ง เลิก หนึ่ง แก้นี้เป็นไปได้ยากยิ่ง ตราบใดที่วุฒิสภาไม่ยินยอม แล้วจะทำเช่นไรที่จะทำให้วุฒิสภายอม คงเหลือเพียงสองวิธี ไม่เจ้าของสวต้องสั่งไปที่สวก็เจ้าของประเทศต้องกดดันให้สวยอมตาม สสอดีตอนาคตใหม่แฉดำรงพิเดชไล่ตะเพิดคนกะเหรี่ยงยื่นหนังสือร้องพญาเสือไล่ที่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อและนายมานพ คีรีภูวดล สสบัญชีรายชื่อ พรรคอนาคตใหม่ พร้อมด้วยชาวกะเหรี่ยง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี โดยนายวิโรจน์กล่าวว่า ระหว่างที่ชาวบ้านเขายื่นหนังสือ ต่อนายประภัส โพสุทน ประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดิน และการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน สภาผู้แทนราษฎร กรณีถูกชุดพญาเสือเข้าจับกุมชาวบ้าน โดยกล่าวหาว่ามีการบุกรุกพื้นที่ทั้งที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิ์ตามพระราชบัญญัติหรือพรบ อุทยานฉบับใหม่ สองร้อยสี่สิบ วัน ว่าชาวบ้านมีสิทธิ์อยู่ในพื้นที่ป่าดังกล่าวได้หรือไม่ ซึ่งได้มีกมธ.ท่านหนึ่งลุกขึ้นโวยวาย และไม่ให้ชาวบ้านยื่นหนังสือโดยระบุว่า ประชาชนไม่มีหน้าที่เข้ามายื่นหนังสือภายในห้องนี้ ให้ไปยื่นข้างนอก รวมทั้งพาดพิงว่าชาวกะเหรี่ยงเผาป่าแก่งกระจานทั้งที่ชาวบ้านได้รับอนุญาตจากประธานคณะกมธ.ให้เข้ามายื่นหนังสือในห้องประชุมได้ อย่างไรก็ตามตนเห็นว่าควรแยกแยะว่าคนแต่ละกลุ่มมีทั้งดีและไม่ดี ไม่ใช่เหมารวมว่าชาวบ้านทุกคนเผาป่า วันนี้เขาได้รับความเดือดร้อน จึงมาขอความช่วยเหลือจากกมธ.ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ ด้านตัวแทนชาวกะเหรี่ยงกล่าวทั้งน้ำตาว่า กมธ.คนดังกล่าวคือนายดำรงพิเดช หัวหน้าพรรครักผืนป่าที่เข้ามาขัดขวางไม่ให้พวกเรายื่นหนังสือ ซึ่งพวกเราไม่ได้มีเจตนาอื่น เพียงแค่มายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือ เพราะได้รับความเดือดร้อน พวกเราเดินทางมาไกล ทั้งที่ไม่ได้อยากมาอยู่ท่ามกลางตึกสูง พวกเราชอบอยู่ในป่ามีต้นไม้และลำธาร ด้านนายมานพกล่าวว่าจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สอบจริยธรรมนายดำรงต่อไป ขณะที่นายดำรงกล่าวว่าขณะนั้นคณะกมธ.กำลังประชุมกันอยู่ ตนจึงสงสัยว่าทำไมไม่รับหนังสือกันนอกห้อง เหตุใดจึงต้องเข้ามายื่นระหว่างที่มีการประชุม